สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ เป็นไงคะ ก็ไม่ได้เจอกันมานานนะคะสำหรับเกมเกมนี้ Roller Coaster Tycoon 3 ค่ะ โอ้ย ลิ้นพัน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ UPTOU ค่ะ นะคะ วันนี้ก็อยู่ในเกมเกมนี้ เกมที่ทุกคนรอคอย เกมที่ สนุกที่สุดดีกว่านะ เพราะว่าเจนก็ชอบเล่นมากมากเหมือนกัน มันจะสนุกมากเลยถ้าเล่นแล้วมีคนดูดูไปด้วยกัน โอเค แหม พูดซะของจองจ้ะ เอาเป็นว่าเริ่มเลยดีกว่า วันนี้เจนจะมาเล่นเกมนี้แบบ Career Mode ค่ะ ก็คือซึ่ง มันจะเล่นแบบจริงๆนะคะ ไม่ได้ ว้าว น่าเล่นจัง <laughs> ก็คือเล่นแบบ โหมดอาชีพนั่นเอง เป็นยังไง ก็คือโหมดนี้ ซึ่งมันจะเล่นจริงๆนะคะ ก็ใช้เงินในเกมจริงๆ เราจะไม่ได้มาสร้าง sandbox โหมดกิ๊กก๊อกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เป็นไงล่ะ เจ๋งไหมล่ะ แม่ คือถ้ากิ๊กก๊อกเนี่ยแบบ โอ้ยมันระดับเด็กๆอะมันไม่ได้ เราต้องเล่นระดับผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งคือโหมด Career Mode นี่เอง ก็โหมดเงินเงินทองทองนะคะ เราก็ต้องรู้จักบริหารเอง รู้จักใช้เงิน บริหารเงิน อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บริหารให้มีคนอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นจริงเหมือนจริงเสมือนจริงมากมาย นะคะ ซึ่งเป็นยังไงเราลองมาดูกันดีกว่า เจนว่าน่าดูกับตอนแรกๆเยอะเลยแหละ เพราะว่า มันเป็นโหมดเสมือนจริงอะนะคะ เรามาดูกันดีกว่า นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมี สิ่งที่ถูกปลดล็อกไปแล้วหรืออะไรแล้วนะคะ เราลองมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จะน่าเล่นแค่ไหนนี่ ไม่ใช่แค่ยังไง ก็ เพี้ยนแล้วภาษา แทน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  มีไอเทปอะไรนี่ไทย โอเค เราเริ่มกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะ สวยใช่ไหมล่ะ เจนบอกแล้วว่ามันน่าเล่นกว่าตอนก่อนเยอะเลย ซึ่งเจนเพิ่งค้นพบ จากน้องคนหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกเจนมาว่า พี่ครับ มันสามารถเล่นแบบโหมดเสียเงินได้ ทำไมไม่เล่น ซึ่งเดงเอามา ทำอะไรกัน <laughs> ถ่ายรูปเหรอคะ คุณแม่ คุณแม่พาลูกมาแดนซ์ โอ้ คุณแม่บอกไม่ได้ลูกอย่าเต้น ร้องไห้ <laughs> โอ้ ไม่ทะเลถลายดีกว่า โอเค ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นไงคะ สวย สวยมาก สวยมากมาย ทำไมเขาสร้างได้สวยกว่าเราขนาดนี้นะคะ ซึ่งเกมก็จะเริ่มมาให้เราก่อน ประมาณนี้ ก็นะคะ เป็นไง บ้าง ก็มี2สวนสาธารณะเนี่ย อุ้ย2สวนสาธารณะ อุ้ยทำไมภาษาไทยมันพูดยากขนาดนี้ <laughs> เอ้ย พาลงไปไหน ลุงจะไปนอนอู้บนเก้าอี้ อ๋อ ลุงรดน้ำต้นไม้ เป็นไงคะ เหมือนจริงไหมคะ เจนบอกแล้วว่าเหมือนจริงมากมายก่ายกอง ซึ่งมันก็สามารถจะจ้างภารโรงได้นะคะ เท่าที่เจน ดูมา น่าจะเสียเงินจริงๆป่ะ ว้ายว้ายว้ายลุง ลุง ลุง ลุงตัวหาย ไม่ได้ ลุง ลุงกลับมา <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเรามาเริ่มบริหารกันต่อดีเลยดีกว่าค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแหละ มัวแต่ชมเกมอยู่ <laughs> มา เรามาสร้างมีเครื่องเล่นนี้ค่ะ ราคา 300 ดอลนะคะ ไม่น่าจะหนวดหลุดเท่าไหร่ ขนหน้าแข้งไม่น่าจะหลุดนะคะ โอเค จัดไปเลย ตรงไหนดีคะ เดี๋ยวขอคิด คราวนี้เราเล่นแบบจริงๆจังๆนะคะ เราก็ต้อง วางอย่างพิถีพิถันนิดนึง โอเค เอาเป็นว่าเจนจะแยกมาซุ้มนี้แล้วกัน อยู่แถวๆนี้นะคะ ว้าว สวยมาก นี่เป็นพื้นแบบไหนคะ ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องวางพื้นแบบนี้นะคะ ให้มันเข้าธีมกันหน่อย แบบนี้ป่ะคะ ใช่ใช่ใช่ โอเคละ ลากยาวละทีนี้ มา ซึ่งเจนจะทำเป็น ซุ้มสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ เป็นซุ้มของเล่นค่ะ ก็เป็นของเล่นเด็กเล่นได้เล่นดีนะคะ มีสตังค์ด้วยถึงจะเล่นได้ <laughs> โอ้ย มาเราเปิดเครื่องเล่นกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยว เนี่ยค่ะ ก็วางอะไรได้ตั้งหลายอย่างเนาะ อันนี้ยังไม่มีใครทำใช่ไหมคะ โอเค วางได้ค่ะ เรียบร้อย ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้มันต้องแบบอันกลางนี้มันต้องสวยสุดนะคะ เด่นสุดตะการตา แล้วก็โอ้โหชะละลาวูฮู้ <laughs> ค่ะ เรียบร้อย ไม่สวยไม่ได้ค่ะ รอบนี้ ทีนี้จะเล่นทีเด็ดนะคะ ตังเหลือ 8,000 ค่ะ <laughs> เราไม่เป็นไรค่ะ บอกแล้วขนจะแข้งไม่หลุดค่ะ ขนนั้นแข้งไม่ร่วงหรอก อันนี้อะไรคะ อันนี้น่าจะเป็น ของเล่นหวาดเสียวนะคะ ซึ่งเจน จะขออุบไว้ก่อน ว้าว คุณพระ ไอ้ที่เด้งดึงเด้งดึงป่ะคะ เครื่องเล่นหวาดเสียวนี่เจนว่า ต้องห่างไกลจากฝูงชนและคนหนุ่มน้อยมากค่ะ <laughs> ต้องมาอยู่แถวนี้เลย โอเคจัดไป พื้นนี่ขอแยกมาจากไหนดีล่ะ เดินลอดมาได้เปล่าพวกเธอ เราจะให้พวกเธอเดินลอดนะคะ เดินลอดมาจากตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ดีกว่าค่ะ ไม่เป็นไร แทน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  เครื่องเล่นของเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะมาเล่นกันได้ เรามาเล่นกันเถอะนะคะ <laughs> โอเค ซึ่งเจนก็ได้แนวคิดใหม่ๆ โอ้ยเหลือ 8,000 ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ หนวดเสือไม่หลุดค่ะ พาลงทำอะไรคะ พาลงแอบอู้หรือเปล่า ไม่ได้นะคะ อู้ไม่ได้นะคะ งานนี้ นึกว่าจะแอบนอนแล้ว เมื่อกี้นะ ว้าว เจนจำได้ว่าเล่นโหมดปกติเจนไม่เห็นเครื่องเล่นนี้เลย โอ้หน้า New Attraction Spin Doctor ค่ะ เครื่องเล่นใหม่อยู่นี่ค่ะ Spin Doctor เหรอคะ ชื่อเครื่องเล่นใช่ไหม ทุกๆ 30 นาทีนะคะ มีการตรวจสอบใช่ไหม เจนอยากดูเครื่องเล่นนี้จังเลยค่ะว่า ว้าว คุณพระ โอ้ โอ้ โห ไม่หวาดเสียวเอาซะเลย โอ้ย แต่ถ้าเป็นความจริงก็คงเสียวเอาเรื่องอยู่นะคะ เป็นไงล่ะหนู หนุกไหมคะ แอนแอน เอาละค่ะ โค้งไปตามเรื่องนะคะ จบรอบแล้วค่ะ ซึ่งสังเกตได้นะคะว่า เจนเปลี่ยนไมค์นะคะ เสียงก็อาจจะดีกว่าตัวเก่าหน่อยก็โอเค ทำเพื่อท่านผู้ชมค่ะ ไม่เป็นไร อุ๊ย มีคนเล่นเหรอ แล้วหรือ ไม่ได้ อย่างนี้ต้องชม โอ้ คุณพระ อย่างนี้ต้องชม โอ้โห พาเสียวไปด้วยเลยค่ะ ว้าว เด้งดึง เด้งดึงไม่เอาค่ะ เดี๋ยวเวียนหัวกันพอดีนะคะ โอเค เรามาสร้างต่อกันดีกว่าค่ะ มัวจะไปเชยชม Spin Doctor นี่ไงคะ ปลดล็อกแล้ว เมื่อกี้เขาบอกมีเครื่องเล่นใหม่ ปลดล็อกแล้ว ก็คือเจ้า Spin Doctor นี่เอง มองทางนี้ลูก ว้าว สนุกกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ รู้สึกตานี้เล่นแบบมีตังค์ เหลือ 7,000 ดอล ว้าว ผลแข้งไม่หลุด บอกแล้ว เรารวยค่ะ เรารวย <laughs> Top Spin นี่มีแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ แล้วก็มีเครื่องเล่นนี้คืออะไรคะ เป็นบ้าน เป็นอะไร น่าจะอยู่ในซุ้มเด็กเนาะ ใช่ไหม ขอเปิดเพลงนะคะ เพลงต้องแบบรื่นเริง รื่นเริง ระทึกระทมหน่อย ใช่ค่ะ เครื่องเล่นแถบแบบเด็กๆก็จะอยู่มุมนี้ไปก่อนนะคะ เป็นไง สวยใช่ย่อยนะเรา <laughs> คือเกมสร้างมาให้ทั้งนั้น <laughs> ชมตัวเองไปงั้นค่ะ เดี๋ยวเจนว่านะคะ พื้นที่มันน่าจะปลดล็อกไปเรื่อยๆ เจนว่าคราวนี้น่าจะเล่นอย่างมีสตอรี่อยู่ แบบมีเรื่องราวมีอะไร ก็น่าชมกว่าเดิมค่ะ ตอนนี้เจนวาง เจ้าแมวน้อยนะคะ แมวเหมียว แมวเหมียว ช่างปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา นะ <laughs> ค่ะ โอ้ย เจนว่าเจ้าแมวนี่น่าจะให้คนฝั่งนู้นเห็นหน่อยนะคะ แต่ว่าขึ้นทางนี้แต่แบบ เดินหากันเอาเองนะ <laughs> เดินหากันเอาเองค่ะ โอเค นั้นเจนจะขึ้นมาจากแนวนี้แล้วกัน ค่ะ แมวเหมียวเอ๋ย โอเค พอแล้ว พอแล้ว เยอะไปไม่ดีค่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน เยอะไป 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 โอเค กำลังดีค่ะ ตรงไปแล้ว เลี้ยวซ้ายไปแล้ว น่าจะเป็นเครื่องเล่นเด็กๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก เจนก็จะ วนได้นะคะ ถ้าวนได้ก็วน ไม่วนดีกว่า เอาแล้วเจนจะจบยังไง ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ลืมคิดไปค่ะ ว่า มันจะต้องมีพื้นที่จบ ก็ซึ่งมันต้องอยู่ในวนของมันใช่ไหม ถ้ามันจะต้องขึ้นสะพานนะ เจนจะต้องทำห่างขึ้นมาหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ในการขึ้นสะพานแล้วก็โค้งลงมา ก็ตรงต่อไป เอ้ย ไม่ได้ ตรงต่อไป ตรงต่อไป เพื่อน เอาเลยเพื่อนยาก 1 2 3 4 พอแล้วค่ะ แค่นี้พอแล้ว พอ มันจะเป็นจิตวิทยานะคะ ในการที่ถ้าเราลดมันน้อยนะคะ คนก็จะต่อแถวกันเล่นเยอะ มันก็จะดูน่าเล่นค่ะ พอดูน่าเล่นคนก็จะเล่น <laughs> หรือเปล่า ไปอย่างนั้น เราก็จะพาทัวร์นิดนึงนะคะ พาน้องแมวน้อย อุ๊ย ไม่ได้ค่ะ เราต้องเกรงเงินเราด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเงินเจนพาชมได้ก็แค่ ทางนี้นะคะ เป็นเครื่องเล่นแถวนี้นะคะ พาชมได้ก็แค่นี้ เพราะว่า ผู้จัดนั้นงบประมาณไม่พอ <laughs> งบประมาณไม่พอค่ะ อ้าว ไปกันดีกว่า เราจะมาสร้างเจ้าแมวเหมียวนะคะ แมวเหมียวพาเที่ยว น้ำร่อง อันนี้ก็เป็น slow ใช่ไหม พาขึ้นไปอีกนิดนึง ขึ้นอีกนิดนึง ขอเป็นเจ้านี่ แล้วก็เจ้านี่อีก ไม่โอเค ลงมาก่อน แล้วก็ขึ้นอีกทีนึง ปั้ง โอเค โอเค แล้วก็ขึ้น ป้าง เจนว่าน่าจะพอแล้วมั้งคะ ก็ขึ้นเยอะอยู่ ใช้ย่อย ไปต่อ พาชมค่ะ พาชม เดี๋ยวเจนก็จะทำสระน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้ แต่ไม่แน่ใจว่าเล่นแบบนี้จะมีสระน้ำหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่แคร์ ไม่แคร์ <laughs> โอเค สร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูมียึกมียักษ์เข้ามาหน่อย เคเป็นไง เป็นแบบ เป็นซุ้มนะคะ เป็นอะไรอย่างงี้ ของเล่นเด็กเราก็ต้องเป็นเจ้าอะไรดี เป็นจรวดนะคะ เข้าทางเข้าต้องมาเข้าข้างในค่ะ เพราะว่ามันเป็นซุ้มของมัน จะไปเข้าที่อื่นก็ไม่ได้ ไม่เอา ไม่เอา หยุดก่อน หยุดก่อน เราจะสร้าง รอบละ5ลำนะคะ เป็นไงมั่ง ตรวจสอบหน่อยสิ โอเคอยู่ เวียนหัวค่ะ แบบนี้ดีกว่า อ๋อ เจนจะเงียบสักครู่นะคะ เพื่อให้ชมวิวและทิวทัศน์อย่างเต็มที่ <laughs> ว้าว เยี่ยมค่ะ เยี่ยม ถือว่าใช้ได้เลย นะตรงนี้ นี่ค่ะ ตอนลงนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ เด็กน้อยทุกคนนะคะ พี่จะพาลงไปค่ะ <laughs> พี่ขอแนะนำเลยนะคะ สำหรับเครื่องเล่นนี้ค่ะ เด็กๆน้อยๆท่านไหนที่สนใจนะคะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> มันโตๆแล้วนะ มาดูอะไรกันคะ เหมือนจริงจังเลย มีการยืนดูยืนชม เปิดให้เล่นแล้วค่ะ ไปเล่นได้ โอเค สงสัยเขารอเครื่อง อ้าว อะไรของเขาวะ <laughs> มายืนดูแล้วก็จากไป ทำอย่างนี้ไม่ดีนะคะ เฮ้ย เปลี่ยนสีหน่อย เปลี่ยนได้ไหมเอ่ย เจนจะเปิดเพลงหน่อย ทำไมสีมันไม่เปลี่ยนไว้ เปลี่ยนสีตรงรางตรงอะไรเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าแมวน้อยของเราเราไม่ต้องการให้เป็นแมวดำ เราต้องการให้เป็นแมวน่ารัก นี่เปล่าคะ โอ้ คุณพระสวยมากเลยค่ะ แสบตามากด้วย ไม่ใช่ย่อยเลย มาดีกว่า สีนี้ดีกว่าค่ะ เจนคาดว่าน่าจะสวยกว่าเยอะ โอเค เอาสีฟ้าหน่อยค่ะ เครื่องเล่นเด็กมันก็ต้องนะ เป็นสีฟ้าแล้วตัวนี้ก็เป็นเจ้าสีเหลืองนิดเนื้อนิดนึง สีแดงค่ะ แสบตาจังเลย สีเหลืองดีกว่าค่ะ โอเค สวยกว่าเยอะ เจ้าแมวน้อย เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนสีเจ้านิดนึงนะจ๊ะ นี่มันสีอะไรคะ เอาแล้วไงคะ คุณผู้หญิงคนนี้เข้าไปเล่นแล้วค่ะ อ่านไปแล้วค่ะ เปิดเป็นลำๆนะคะ ไม่ใช่รอบๆ คราวนี้เรามาเล่นกันจริงๆจังๆอีหนู พ่อแม่ไม่อยู่เหรอลูก อีหนู <laughs> พ่อแม่ไม่อยู่มั้งคะ ไปไหนของเจ้า เป็นเครื่องเล่นซอฟต์ๆนะคะ สำหรับเด็กที่ แบบว่าไม่กล้าเท่าไหร่ อ้าว มาแล้ว Custom Store with Billboard มันคือเครื่องเล่นอะไรอะ ต้องดูกันค่ะ Custom อะไรเนี่ย Custom Merry Go Round หา Custom เหมือนค่ะ แน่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 เป็นไงคะ สิ่งที่ทุกคนรอคอยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันอยู่ตรงนี้ ซึ่งสระน้ำเจนต้องการให้ อยู่ด้านหลังนะคะ เพราะว่า เอ้ย หรือตรงนี้ดี ตรงนี้ก็น่าสนนะคะ แต่ว่าพื้นที่มันจะเล็กเกินไป งั้นเจนจะทำให้มีหลายสวนน้ำนะคะ หลายๆที่เลย เอาเป็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยสามารถมาเดินชมกันได้ นะคะ ติดเลย ตรงนี้ติดเลย ยาวๆค่ะ ยาวๆเลย โอเค อ้าว ติดแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ติดแล้วคะ ได้แล้วค่ะ ตรงนี้เป็นสระน้ำเด็กนะคะ ซึ่งเจนจะทำแยกกับผู้ใหญ่โดยสิ้นเชิงแยกไปเลย แยกออกไปเลย แบบว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ รู้สึกคราวนี้สนุกกว่าครั้งก่อนเยอะเลยค่ะ มันดึงดูดใจได้ดีมากนะคะ <laughs> เป็นเครื่องเล่นเด็กมันก็ต้อง มีที่ที่ให้ผู้ปกครองดูแลนะคะ ซึ่งเจนจะทำเป็น ริมๆตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ เจนจะทำเป็น ปรับสเกลได้ไหมเนี่ย โอเค แบบนี้ดีกว่า ตรงนี้ค่ะ เป็นสระเล่นเด็ก ก็จะเล็กๆหน่อย สำหรับเข้ามาก่อนนะคะ ว้าย อีหนูนกบินผ่าน เฉียด Well done you have passed <laughs> Up level up แล้วค่ะ Now time to try เฮ้ย ตอนนี้ได้ของเล่นเยอะขึ้นแล้วใช่ไหม ว้าย คุณพระ อ๋อ เจนต้องทำอยู่แล้วค่ะ ไม่เป็นไร แมม เอ้า ตายแล้วคุณ ตายแล้ว ตาเถน เสียงใครดังเอะเอะ เทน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 เป็นไง เยี่ยมไปเลย รู้สึกดีมากค่ะตอนจุดนี้ สระน้ำปกติมันก็ต้องมีพื้นที่นะคะ ซึ่งให้ รอบๆมันก็ต้องมีอยู่แล้ว จะเข้ามาจะเป็นสระน้ำอย่างเดียวเลย มันก็ประหลาด เสียงไข่อ้วกค่ะ โอ้โห เล่นซะพี่แทบอ้วกตามน้องเลย นี่ค่ะ ทางเข้าเจนว่าจะให้อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วน โห รู้สึกเหมือนไปเองอะ เหมือนเจนไปเองอะ <laughs> สระเด็กอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค พ่อแม่ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำนะคะ <laughs> พ่อแม่ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำค่ะ ตรงนี้ขอไม่มีนะคะ ขึ้นไม่ได้ค่ะ ไม่ให้ขึ้น เจนไม่ให้ขึ้น ทางเข้าจัดไป เด็กน้อยต้องเป็นปลาโลมาเท่านั้น นอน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  ทางเข้าเด็กเจนอยากให้เด็กๆมาเล่นตรงนี้ได้นะคะ ส่วนทางออกเจนอยากให้อยู่ตรงนี้ สองทางค่ะ โอ๊ะ คุณพระ จอด โอ๊ะ ลบค่ะ ลบ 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 โอ๊ย ตายแล้ว ค่อยๆบรรจงอ้วกก็ได้มั้งค่ะ แหม ถ้าจะอ้วกขนาดนี้เจนก็ไม่ไหว เจนจะอ้วกตาม ไม่ไหวนะคะ โอเค เปิดเรียบร้อย สระน้ำ แต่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 เราก็ต้องทำเสียงให้แบบนะ เรื่นเรอะนิดนึง เจนไม่อยากได้พื้นเรียบๆอะค่ะ เจนอยากให้ พื้นเขาเป็นแบบยกสะพาน เฮ้ย ไม่เอามันก็เยอะเนาะ เยอะเยอะเยอะว่ะ เยอะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปแอบซะแม่ คุณแม่นาง แอบเลยค่ะ แอบ อีแอบนะคะ เป็นอีแอบ แล้วเข้าสระน้ำกันได้เรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ ขายดีระเบิดระเบ้อเป็นเทน้ำเทท่า ตรงนี้เป็นสระเด็กไปก่อนค่ะ เซิร์ฟเซิร์ฟ แบบไม่อยากเดินไกล แบบเหมือนจะมาเพื่อเล่นน้ำ คุณพระ <laughs> คุณพระคนเหรอคะนี่ คนนี่คือจำนวนคนที่ต้องการ <laughs> ยังกับจะไปตีทัพที่อโยธยา คุณพระ คนแบบว่าไม่เล่นเลยนะ อย่างนี้ ระดับนี้นี่ เจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนั้นมากนะคะ ที่แนะนำเจนมาว่า สระน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ สวนเล่นสามารถเปิดเล่นได้อย่างใช้เงิน ได้พูดถึงเงินนะคะ เงินเหลือ 700 ดอล <laughs> จากการสร้างสระน้ำไปตายแล้วแทบจนเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ ต้องสวนน้ำที่ดีต้องมีเจ้านี่ค่ะ มีฝักบัวให้อาบน้ำก่อนนะคะ ไม่ได้จะเข้ามาแล้วก็ จะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ เจนขอเจ้าฝักบัวอยู่ริมนี้ก็แล้วกันค่ะ เดินอาบได้มี3อันนะคะ เพราะคนเยอะเกินเหตุ โอ้ตายแล้วอย่างกับลูกออสวิ่งกันระนงระนาว นี่ค่ะ สนามเด็กก็ต้องมี ท่านผู้ใหญ่นั่งอ่ะอ้าวคุณพระสร้างผิดค่ะ เดี๋ยวลบได้ค่ะ ลบได้หรือเปล่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ นั่งชมอยู่นี่นะคะ ส่วนสระเด็กนี่ ท่านผู้นี้นั่งชมสระเด็กค่ะ เนี่ยสระเด็กแต่คุณมาเล่นนะคะ คุณโตแล้วนะคะ คุณโตแล้ว <laughs> เป็นไงคะสระเด็กไม่มีใครสนใจเหรอหนู ไม่มีใครสนใจสระเด็ก งั้นเราจะเพิ่มความตื่นตระหนกให้เพื่อพ่อแม่ได้นั่งชมเด็กจมน้ำกัน <laughs> ฮาเลยทีนี้ เดี๋ยว มันจะหมุนทิศกันยังไงล่ะคะทีนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถมานั่งรับชมเด็กของท่านเล่นน้ำกันได้นะคะ เรียบร้อยละ อุ๊ย เสียงอะไรคะ นี่ อ้าว นิวเครื่องเล่นใหม่อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย คนเยอะไปไหมหนู เยอะเยอะไปไหม เจนต้อง รู้จักบริหารนะคะ ก็ต้องมีส่วนน้ำอีกที่อีกตรงหนึ่งนะคะ ไม่งั้นก็เยอะ มันกระจุกกันเกินไป ถ้าเป็นเจน เจนบอกเลยค่ะ เจนไม่เล่นหรอก <laughs> ถ้าคนน่ะ เยอะขนาดเนี้ย ไม่เล่นค่ะ เจนขอเปลี่ยน ค่าเข้านะคะ แพงขึ้นหน่อยได้ไหมเอ่ย มันเปลี่ยนยังไง เนี่ย ขอคนละ อ่ะ ดอล50 เซนต์ละกัน ขออีกหน่อยค่ะ เป็นคนประหยัดค่ะ พอดีเป็นคนประหยัด คนล็อตแรกนี้ให้เข้าได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่คนล็อตหลัง ขอสองดอลเลยค่ะ ตกหัวละ100ไปตกหัวละ60ก็ถูกนะ ไม่แพง เครื่องเล่นอื่นเจนก็จะขึ้นราคาค่ะ เอาเจนลืมเปิดล้อคุณพระ ไม่ เจนก็ว่าไม่มีใครเล่นเลย โอเค ค่าเข้าขอดอล30 เซนต์อันนี้ขอเป็น ดอล30เช่นกัน แต่ว่าเจ้านี่ขอดอลเนี่ยค่ะ Congratulations you shall get take it ตบมือให้ตัวเองค่ะ โอเค ตอนนี้ level up อีกแล้วนะคะ เราก็สามารถ เขาบอกว่าเราสามารถสร้างได้อีกแล้ว ก็อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสนะคะ ปกติเป็นฟาเรนไฮต์ค่ะ แต่ว่ามันสามารถปรับได้ เพราะว่าปกติเราชินที่เซลเซียสเนาะ เจนก็ปรับเป็น 27 เซลเซียส ก็ เอ้ย ไม่ใช่ เจนก็ปรับเป็นเซลเซียสดิ แต่ส่วน 27 นั่นมันเรื่องของเขานะคะ จะกี่เซลเซียส ก็ถือว่าอุณหภูมิโอเคอ่ะ เจนชอบอุณหภูมิประมาณนี้ 25 กำลังดีนะคะ ถ้าเป็น 25 ได้ยิ่งดี ขอ ฮะ อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ ตกใจ นึกว่าอะไร มีเครื่องเล่น มีไฟนะคะ ตอนดึกๆก็จะมืดหน่อย ซึ่งเจนก็เอาไฟติดไว้ตามมุม เป็นไง เยอะไปไหมคนคะ คนเยอะไปนะคะ <laughs> คนเยอะไปจริงๆค่ะ นี่เปิดอีกทางเข้าหนึ่งดีกว่า ระบายหน่อย ไม่ไหว ไม่ไหว จะเข้าทางนี้ก็ได้เราไม่ว่ากัน เปิดให้เต็มที่ มานี่ลูก ลูกๆ สำหรับใครนี่คะ ที่มีลูกๆหลานๆ สามารถพาลูกท่านมาเล่นที่นี่ได้นะคะ <laughs> ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ 2 ดอลนะคะ เก็บเงิน 2 ดอล โอเค ระบายทางเข้าทางออกหน่อยค่ะ จะได้เดินไปทางนั้นกันบ้าง ทางนี้กันบ้าง ไม่ไหวนะคะ จุคนก็เยอะไป 10,000 แล้วค่ะ เงินมาจากไหนคะ อย่าบอกนะมาจากสระน้ำ สระน้ำของเรา ส่วนนี้เจนเห็นขายดีจังเลย 2.50 ดอลถูกแล้ว 3 เลยค่ะ 3 เลย โอเค หูยเสียงคนว่าเราอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้เจนขอเก็บสัก 2 นะคะ ดอล70 เพราะว่ารอบหนึ่งก็น่าจะเครื่องเล่นนี้น่าจะใช้เงินเยอะอยู่ เป็นค่าไฟนะคะ ค่าไฟเยอะ เยอะพอสมควร กลับบ้านทำไมคะ ไม่ให้กลับ เราไม่ให้คุณกลับ ดีมาก เราสะกิดคุณที อุ๊บ แต่คุณไปพาน้องคุณญาติคุณมาเต็มเลยเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ สระน้ำเยอะแล้ว ตรงนั้นก็มีแล้วนะคะ ตรงนี้ ฉันอยากขยายพื้นที่จังเลยค่ะ มันทำยังไงให้ขยายพื้นที่ก็บอกเจนด้วยนะคะ ถ้าใครรู้บอกเจนทีนะคะ ว่าทำยังไงสามารถขยายพื้นที่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเต็มแล้ว โอเคค่ะ เจนว่าวันนี้เราพอกันก่อนนะคะ ไปเดี๋ยววันหลังเจนมาทำให้อีกค่ะ เจนสัญญาว่าเจนจะพยายามลงให้เท่าที่จะบ่อยได้นะคะ เพราะว่าลงคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube เนี่ย เจนไม่แน่ใจว่าเน็ตเจนหรือคอมเจนเป็นอะไร ลงทีป้าไป 700 นาทีเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดใครรู้วิธีแก้ก็ช่วยจะบอกเจนด้วยละกัน เพราะว่าไฟล์เจนเนี่ยก็เป็นไฟล์ FLV นะคะ เจนว่าก็ไม่น่าจะหนักนะ FLV ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครอยากติดตามตอนต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ channel ด้วยนะคะสำหรับตอนหน้าเจนจะมา ทำถังขยะแล้วก็บริหารต่างๆนะคะ โอเคเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ see you later ค่ะ บ๊ายบาย